Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday นะปอมีความ
โอเค วันนี้วันเกิดของคุณคุณอะไรครับ ไม่เขียนชื่อขึ้นมา
ชื่ออะไรวะ
ฮะ ออฟก๊อฟ ล็อกล็อก
ดวง
ปวก คุณก๊อฟนะครับคุณก๊อฟใช่ไหมเรื่องถึงมากแล้วกันนะครับก๊อฟมาหรือเปล่า
เด็กชายวันเฉลิม
ไม่สูงมากแล้วกันนะครับผมก็คิดสิ่งไหนขอได้สิ่งนั้นนะครับคิดถึงผู้ชายได้ผู้ชายแล้วกัน ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ต้องอะไรมากแล้ว
เดี๋ยวก่อนอธิษฐานก่อน ขอให้เข้าดีขอให้เข้าดีหมดไป
Happy birthday Happy birthday มีความสุขมากๆนะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday อันนี้มีกู